สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พักใจ Daily พื้นที่เล็กๆ ที่เราใช้ฝึกใจให้พร้อมรับความรู้สึกในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Mindfulness หรือที่เรียกกันว่า การมีสติอยู่กับปัจจุบัน คำนี้อาจจะฟังดูใหม่ แต่จริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นตอนเดิน กินข้าว หรือแม้แต่ตอนดื่มน้ำสักแก้ว ชีวิตของเราเต็มไปด้วยเรื่องวุ่นวาย เรามักจะคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือเสียดายกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว จนความคิดเหล่านี้วนซ้ำไปมาทำให้เราเครียดและวิตกกังวล การฝึก Mindfulness จะช่วยให้เราได้หยุดพักชั่วคราว เพื่อกลับมาสังเกต และทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ และตอบสนองต่อมันอย่างมีสติ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะโกรธหรือกังวลกับเรื่องเล็กๆ เราอาจจะแค่รับรู้ความรู้สึกนั้น แล้วเลือกที่จะตอบสนองอย่างเหมาะสมแทน ดร.ซาร่า ลาซา นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พบว่าการฝึก Mindfulness เป็นประจำ สามารถเปลี่ยนโครงสร้างสมองได้จริง ๆ โดยจะช่วยเพิ่มพื้นที่สมองที่เกี่ยวข้องกับสมาธิ และการควบคุมอารมณ์ให้มากขึ้น พูดง่ายๆ ก็เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกบ่อยเท่าไหร่ ใจของเราก็จะยิ่งแข็งแรงและยืดหยุ่นมากขึ้นเท่านั้น และใจที่แข็งแรงก็จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความเครียด ความเศร้า หรือความกังวลต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วย หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า การฝึก Mindfulness จะต้องนั่งสมาธินานๆ หรือต้องทำให้สมองว่างเปล่า แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย หัวใจสำคัญคือการสังเกตตัวเองในปัจจุบัน คุณอาจจะเริ่มจากการสังเกตการหายใจ สังเกตการเดิน หรือแม้แต่ความรู้สึกตอนที่กำลังดื่มกาแฟสักแก้วก็ได้ สิ่งสำคัญคือการทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่การทำครั้งละนานๆ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลางานยุ่งจนหัวหมุน เราสามารถหยุดสัก 2-3 นาที สังเกตลมหายใจและความรู้สึกของร่างกาย เวลาความคิดวนซ้ำเรื่องอดีต เราสามารถสังเกตความคิดนั้น และบอกตัวเองว่า ฉันเห็นสิ่งนี้แล้ว ปล่อยให้ผ่านไป เวลารู้สึกกังวลเกี่ยวกับอนาคต เราสามารถกลับมาสู่ลมหายใจ และรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน การฝึกแบบนี้จะช่วยให้ใจของเรามีความยืดหยุ่น และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิต ในตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าทำได้ยาก แต่เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อเลย ถ้าเราฝึกทุกวัน ใจของเราก็จะแข็งแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ถ้าพร้อมแล้ว ลองหาที่นั่งสบายๆ หลับตาเบาๆ วางมือบนตักหรือข้างลำตัว หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก และหายใจออกช้าๆผ่านปาก สังเกตความรู้สึกของลมหายใจ ไม่ต้องบังคับตัวเองให้ถูกต้อง คุณอาจสังเกตความรู้สึกในหน้าอก แขน หรือขา ทุกส่วนของร่างกายที่กำลังสัมผัสเก้าอี้หรือพื้น ลองหายใจต่อเนื่อง 5 รอบ ในแต่ละรอบ สังเกตทั้งความรู้สึกของร่างกายและจิตใจ ถ้าความคิดเกิดขึ้น ก็เพียงสังเกต และกลับมาที่ลมหายใจ คุณอาจสังเกตอารมณ์เล็กๆที่เกิดขึ้น เช่นความสงบ ความกังวล หรือความตื่นเต้น แค่รับรู้มันโดยไม่ตัดสิน เมื่อครบ 5 รอบ ค่อยๆ กลับมาสู่ปัจจุบัน สังเกตร่างกาย ลมหายใจ และความรู้สึกของตัวเอง ค่อยๆ เปิดตา และค่อยๆ นำความสงบและความอ่อนโยนนี้ กลับไปกับหัวใจคุณ
การฝึกสติเป็นสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน ทุกที่ ทุกเวลา ขอให้คุณนำความสงบเล็กๆ น้อยๆ ที่ได้จากช่วงเวลานี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณได้มีความสุขกับปัจจุบัน แล้วเราจะมาฝึกฝนไปด้วยกันอีกครั้งในพักใจ Daily ครั้งหน้า และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ